ด่วนความเร็วลม เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัฒนาโซนร้อนกำลังแรงแล้วขณะนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สี่ เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ลาติจูด สิบห้าจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ค่อนทางตะวันตกเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ประมาณวันที่ สิบสาม กันยายน ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ประเทศไทย ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งอันหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือน ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมแชร์คลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ประกาศณวันที่ สิบ กันยายน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ